สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็จะนำพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมเอามาแบ่งปันราคากันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ มา มา มาชมกันเลยนะครับ พี่ๆนะอ่าคลิปนี้จะไปไวๆหน่อยนะครับ พี่ๆอ่าองค์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่อ่าพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็สมกับว่าคำว่าพิมพ์ใหญ่เลยนะพี่นะ เส้นซุ้มนะครับ นี่ เส้นซุ้มหรือเขาเรียกว่าเส้นหวายผ่าซีกนะพี่ เห็นไหม เส้นซุ้มใหญ่เลยนะครับ เส้นซุ้มใหญ่ๆโค้งตกขอบฝั่งนี้นะพี่นะ องค์นี้นะครับ เห็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่พี่อ่าองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ใบหน้านะครับ กลมเป็นผลมะตูมนะครับ เกศนะครับ พี่เห็นไหมมีลักษณะเอียงนะครับสะบัดสะบัดมาอ่าขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะพี่นะเห็นไหมครับ นี่ลำตัวนะครับ ซอกรักแร้ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะพี่นะ ซอกรักแร้ฝั่งนี้จะสูงฝั่งนี้จะต่ำร่องจะลึกอ่าลึกแคบฝั่งนี้กว้างตื้นนะพี่นะ วงแขนนะครับ สังเกตดีๆนะพี่ พิมพ์เนี่ยเขาวงแขนน่ะเขาจะทิ้งดิ่งลงมาฝั่งนี้แล้วเขาก็จะหักศอกโยโค้งขึ้นมาฝั่งนี้ตวัดขึ้นไปนะพี่นะอ่าตรงหัวเข่านะครับ นี่ลำแข้งนะครับ องค์ที่ติดชัดๆเจนกว่านี้นะพี่นะเขาจะมีเท้าตรงนี้นะพี่นะ ฐานชั้นที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมอ่าเขาเรียกฐานเขียงนะครับอ่าฐานชั้นที่สองเขาเรียกฐานคมขวาน ฐานชั้นที่สามเนี่ยเขาเรียกฐานหมอนนะพี่นะ เห็นไหมครับอ่าองค์นี้นะครับพี่เป็นพระที่อ่าสวยสมบูรณ์นะครับ เป็นพระที่บอกเลยว่าสวยสมบูรณ์นะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับอ่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เพราะว่าฟุกไม่ได้เพราะว่าโชคช่วยนะพี่นะอ่าเราต้องดูพิมพ์ดูลักษณะองค์พระให้ได้นะครับพี่เห็นไหมอ่าองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะพี่นะเห็นไหมครับโอ้โหองค์นี้องค์ล่ำๆสวยงามเลยพี่คมชัดลึกเลยนะพี่นะอ่าองค์สมบูรณ์นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับพี่อ่าไม่หักไม่ซ่อมนะครับอ่าดูด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังกระดานนะครับหลังนิยมเลยนะ หลังกระดานหลังนิยมเลยนะครับนี่เห็นไหมอ่าหลังกระดานเนี่ยไม่ใช่แบบเรียบเป็นอันนั้นเลยนะพี่นะ หลังกระดานเนี่ยคืออ่าหลังเป็นคลื่นๆมีรอยปาดแบบอ่าแผ่นไม้ประมาณนะพี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ แล้วด้านข้างนะครับขอบนะครับก็จะมีรอยปริๆแยะๆเห็นไหมครับพี่อ่านะครับเห็นไหมมีรอยมีรอยรูพุนเขาเรียกรอยรูเข็มนะพี่นะอ่ารอยรูพุนรอยรูเข็มเห็นไหมเป็นมีรอยหลุดล่อนของมวลสารอ่าที่สามารถย่อยสลายได้นะครับด้านข้างนะครับพี่ด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับนี่โอ้โอ้มีเม็ดหินสีเทานะครับเม็ดประจำพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับพี่นะเม็ดเม็ดสีเทานะพี่ อันนี้ด้านข้างเห็นไหมครับตัดเรียบร้อยนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่เขาจะตัดเรียบร้อยนะข้างเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม นี่นี่ครับเห็นไหมเส้นบังคับพิมพ์ ชัดเจนนะองค์นี้นะมีเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับนี่ แล้วเขาก็จะเหลือนะครับพอเส้นซุ้มนะครับเขาตัดเสร็จอ่าด้านล่างในส่วนใหญ่นะครับเขาจะเหลือเป็น อ่าเป็นเนื้อเกินออกมาตรงนี้นะครับเห็นไหมพี่ เป็นร่องลึกเลยเห็นไหมอ่าองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทพี่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับมาดูเนื้อกันนะพี่ๆนะอ่าวันนี้เรามาซูมดูเนื้อนะพี่นะองค์นี้นะครับอ่าพอผมจับกล้องส่องดูนะพี่นะครั้งแรกเลยนะครับผมส่องไปหน้าปุ๊บผมเห็นอะไรแวบๆนะครับข้างบนนะครับนี่เนี่ยครับเป็นเศษไม้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยเป็นเศษไม้นะครับที่จะมีอยู่ในเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังนะครับและตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับพี่เห็นไหม เนี่ยตาตรงปลายนิ้วผมชี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับเป็นเศษไม้นะพี่นะเนี่ยตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับแล้วดูผิวพรรณเขาที่ครับพี่ๆจ๋า อ่าองค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทครับพี่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทไม่ต้องไปคอมเมนต์ใต้คลิปถามราคานะพี่นะถ้าชอบถ้าสนใจทักมาโทรมานะครับพี่ๆนะ เพราะว่าถ้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปผมบอกเลย เวลาผมตอบพี่ก็ไม่ได้อยู่ตอบกลับนะพี่นะมันเป็นการสื่อสารกันยากนะครับพี่เป็นการสื่อสารกันยากและผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับซื้อจริงส่งจริงแน่นอนนะครับซื้อจริงส่งจริงแน่นอนอ่ะมาดูนะครับพี่ๆเห็นไหม เนื้อหานะครับเป็นก้อนๆเลยนะครับเห็นไหมพี่เป็นก้อนๆเลยนะเห็นไหม เนี่ยนี่เม็ดมวลสารหลุดล่อนนะพี่นะเป็นก้อนๆเลยนะครับนี่มีรอยรูพุนนะครับมีรอยรูพุนของมวลสารที่สามารถย่อยสลายได้นะพี่นะเขาหลุดล่อนออกไปนะพี่เห็นไหมครับ โอ้โหองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นเนื้อ A เลยนะพี่นะเนื้อ A บวกบวกเลยองค์นี้ต้องใช้คำว่าเนื้อ A บวกบวกจริงๆพี่ต้องบอกว่าเป็นเนื้อ A บวกบวกจริงๆนะครับพี่เห็นไหม โอ้โหดูเนื้อดิครับพี่จ๋า อ่า พระท่านเลือกเจ้าของนะพี่นะอ่าพระท่านเลือกเจ้าของนะครับผมเชื่อนะครับว่าองค์นี้ต้องเจอเจ้าของที่อ่ามีบุญวาสนาต่อกันแน่นอนนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะพี่นะองค์นี้ต้องเจอเจ้าของที่มีบุญวาสนาต่อกันแน่นอนนะครับพี่เห็นดูเนื้อดิครับเห็นไหม โอ้โหเนี่ยมุมเนี้ยเป็นเนื้อเป็นไตๆเลยนะพี่นะเป็นไตๆนะครับนี่มวลสารนะครับเป็นก้อนๆเลยเห็นไหม อ่าเนี่ยครับมีเนี่ยเป็นก้อนๆเลยเห็นไหม อ่าเนี่ยครับเนี่ยดูตามเส้นซุ้มนี่ครับพี่เนี่ยเนี่ยเป็นก้อนๆเลยเห็นไหม โอ้โหพี่แบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมเป็นก้อนๆเลยนะครับ แบบนี้นะพี่นะราคานี้นะผมบอกว่าผมเอามาแบ่งปันจริงๆนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่องค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทแล้วมาดูด้านหลังกันพี่มาดูด้านหลังซูมใกล้ๆนะพี่นะเห็นไหม โอ้โหนี่หลังกระดานเลยนะครับ นี่รอยแยะๆรอยย่นๆแบบเนี้ยพี่ธรรมชาติล้วนๆนะครับนี่คือธรรมชาติล้วนๆนะครับธรรมชาตินะครับธรรมชาติล้วนๆนะครับธรรมชาติเขาให้มานะพี่นะอ่า แบบนี้พี่ครับพระเขาจะมีเสน่ห์แบบนี้พี่ความเป็นธรรมชาตินะครับนี่องค์นี้เนื้อ A บวกบวกเลยนะพี่นะเนื้อ A บวกบวกเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่เม็ดหินสีเทา บางคนถามหาเม็ดหินสีเทานะครับเขามีอยู่แล้วนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ มีมากมีน้อยนะครับ แล้วแต่องค์นะครับพี่ๆนะองค์นี้ผมเอา แปดพันห้าร้อย บาท แปดพันห้าร้อย บาทครับพี่ไม่แพงครับพี่ราคานี้นะสำหรับพระสวยๆแบบนี้อ่าผมให้ดูพี่ๆดูพิมพ์ทรงเห็นไหมโอ้โหเส้นซุ้มแบบนี้องค์แบบนี้พี่หนึ่งเดียวจริงๆนะหนึ่งเดียวจริงๆที่ผมได้มานะหนึ่งเดียวจริงๆนะสวยแบบนี้พี่ บอกเลยนะครับเส้นซุ้มแบบโค้งสวยงามแบบนี้เป็นหนึ่งเดียวที่องค์ที่ผมเคยได้มาเลยนะพี่องค์นี้นะอ่าผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทครับพี่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ